PlayStation
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับการที่เราจะมาทำการนะครับ เปรียบเทียบว่าระหว่างรูบิกที่ขโมยน้องมากับรูบิกอันละพันนะครับ ว่าอะไรมันจะดีกว่ากันนะครับแหงอยู่แล้วอันละพันมันดีกว่าแม่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะต่างกันขนาดไหนเนาะก็คือเรื่องราวนะครับ มันมีอยู่ว่าวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นวันเกิดผมเว้ย แล้วก็อยากจะให้ของขวัญตัวเองสักหน่อยนะครับ ก็เลยซื้อมาแม่งเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ชื่อว่าแกลนสามห้าหก เอ็ม นะครับ นี่ก็อันละพันกว่าบาทนะครับ นี่มา ก็ทางร้านนะครับ ก็จะแถมไอตัว stand นะครับ นี่ stand รูบิกนะครับ ก็ไว้วางได้นะครับ นี่อ่าคือส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมไม่ได้บิดอ่าเขาเรียกว่าแก้แก้เร็วเหมือนพวกที่แบบอ่าที่เขาไปแข่งกันนะแบบสิบวิยี่สิบวิอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเสร็จนะครับ ผมใช้เวลาเฉลี่ยเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีกับอีกประมาณสิบวินาทีนะครับ ในการแก้เนาะหรือถ้าบางครั้งถ้าหากว่ามันแบบจังหวะมันเข้าจริงๆเนี่ย ผมอาจจะแก้ประมาณแค่สักสี่สิบวิก็ได้แล้วนะครับ ก็เนี่ยการบิดเนี่ยมันจะมีการติดๆขัดๆหน่อยเนาะเนี่ยมันก็จะมีการติดๆหน่อยอืมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยดีกว่านะครับมา unbox พร้อมกันนี่เก็บไปก่อนไปไอ้ของถูกเนี่ย <laughs> ขโมยน้องมานะครับ น้องน้องไม่ได้ให้ด้วยนะครับ แม่งขโมยมาขโมยมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ นานมากแล้วอืมโอ้โหแพ็คแน่นหนามากอืมชีสนี่สินะรูบิกอันละพันเอออืมโอ้โหยีดสวยสวยจัดๆนะครับอ่ามาแกะกันเลยฟืบต้องค่อยๆแกะให้อารมณ์เหมือนแบบกล่องมือถืออ่ะเออมันให้อารมณ์เหมือนกล่องมือถือเลยนะครับอืมโอเคอันนี้เป็นกระดาษปกตินะครับ ไม่ได้มีการเคลือบเงานะครับ ในส่วนของอ่ารูปรูบิกนะครับมาเฮ้ยมันต้องเปิดด้านนี้เปล่าวะไม่รู้นะครับ ไปเปิดเลยอือหือนี่นี่คืออะไร Q Station Q Station App Sign in Pin Code Tutorial อ่า Beginner อ๋อ นี่นะครับ ก็มันจะให้เราสแกนนะครับ เพื่อที่จะให้ดาวน์โหลด Cube Station นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ขูดนะครับ เราใช้เหรียญขูดนะครับ มันก็จะมีโค้ดให้นะครับเนาะ นี่ ว้าว มาในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝาไม่มีอะไร นี่ แล้วนี่มันเศษอะไรเนี่ย เป็นเศษไอ้นี่นะครับ มันเหมือนพลาสติก พลาสติกมันแบบละลายนิดนึงอ่ะ โอ้โห อะไรมันจะ <laughs> โอ้ นะครับ แพคเกจจิ้งโคตรดีนะครับ อันนี้เป็นที่ผมไปดูนะครับ มันจะมีถุงให้ด้วยนะครับ นี่มันจะมีถุงใส่เนาะ อ่ะ นี่จะมีถุงกำมะหยี่นะครับ เป็นกำมะหยี่ อุ้ย เจ็ด อย่างหรูอ่ะ อืม โคตรหรูนะครับ ไปไปพวกนี้เกะกะเกะกะ ไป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  แล้วก็จะมีนะครับ ในส่วนของ นี่คือสิ่งใดกัน คู่มือนะครับ ไม่ครับ เราไม่ดูครับ เราไม่ดูครับ เราไม่ดูคู่มือนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงนะครับ อันนี้คือมันเป็นตัวตัวปรับนะครับ ว่าจะให้รูบิกของเราเนี่ย มัน มันมีความเร็วความฝืดขนาดไหนเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเอาไปเปลี่ยนแกนได้นะครับ อ่ะ โอเค ก็เราก็แกะกันเลยดีกว่า แกะ อ่า อ่า ว้าว เดี๋ยวนะ มันต้องยังไงนะต้องบีบ อ๋อ นี่ไงเนี่ยบีบตรงนี้ เช็ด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  ตัวนี้คืออะไร ซิลิโคนเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร ครับ เก็บไว้ก่อน มา โห อ่ะ ลองเปรียบเทียบอย่างนี้อ่ะ อืม ดูจากภายนอกนะครับ น่าจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราแกะก่อนเลยดีกว่านะครับ มา อือหือ อ่า นะครับ สัมผัสแรกนะครับ ไอ้นี่มันจะออกผิวด้านๆนิดหน่อยนะครับ มันจะไม่สะท้อนแสงอะ แต่ไอ้เนี่ยสะท้อนแสงเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ เดี๋ยวก่อน จะเอาสีอะไรดี สีแดง เห็นป่ะ สี สีของฝั่งซ้ายนะครับ มันจะออกแบบมนๆ ไม่ค่อยสะท้อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไอ้อันขวาที่ขโมยน้องมาเนี่ย สะท้อนนะครับนี่ ก็เขาบอกว่าถ้าเล่นไปเล่นมาเนี่ย ผิวมันจะเงาเองนะครับเนาะ เฮ้ย อ่า แล้วก็น้ำหนักเบากว่าด้วยเนาะ อืม ผมก็ไม่ใช่นักรีวิวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับพวกรูบิกมากนะครับ แต่ว่าก็อยากเล่นนะครับ เออ อยากเล่นก็เลยซื้อมานะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีแม่เหล็กด้วยเนาะ อ่า แม่เหล็กเพราะว่าเวลาพอเราเล่นๆไปเนี่ยมันจะ มันจะดูดนะครับ มันจะดูด นี่ นี่มันจะดังแก๊กแก๊ก เออ นี่แหละ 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 นะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่มีเว้ย แม่งอันละ อันละร้อยบาทมั้งนะครับ อันละร้อยบาทนะครับ พวกตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับ ก็จะมีขายเนาะ อ่า อุ้ย แต่นี่ลื่นนะครับ ลื่น อ่า อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ คือตัวนี้ก็จะสามารถแกะเปลี่ยนได้ด้วยเนาะ ลองขอดูแกะเปลี่ยนหน่อยสิ โอ้โห ใช้ของมีคมเลยเหรอ อืม เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยแกะทีหลังดีกว่า อุ้ย แย่ละ แย่ละ เอาเป็นว่าช่างมันก่อนเถอะนะครับ เนี่ยก็จะมีแม่เหล็กนะครับ ผมชอบตรงแม่เหล็กมันเนี่ย ก็คือเราเล่นๆไปมันก็จะดูดเองนะครับเนาะ อืม คือมันออกแรงแบบแค่นิดเดียวมันก็ไปแล้วอะ โอ้โห เฮ้ย แต่สีมันรู้สึกว่ามันสดกว่าไอ้นี่เนาะ เหมือนสีมันจะสดๆกว่าไงไม่รู้อะ เออ เท่ดี เท่ดี เนี่ย โอ้ อ่า มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ cutting corner ใช่ไหม นี่ ก็จะมีติดๆหน่อยนะครับ แต่อันนี้มันดูมันเหมือนลื่นไปนิดนึงนะครับ เหมือนลื่นไปนิดนึง เดี๋ยวผมต้องเอาไปปรับแก้ไขอีกสักเล็กน้อยนะครับ อ่า เพื่อให้มันเข้ากับมือของแต่ละคนเนาะ เออ บิดง่ายดี บิดง่ายดี เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าแต่ละสีมันก็จะมีความตึงนะครับของไอตัวแกนไม่เหมือนกันด้วยเนาะ ผมก็เดี๋ยวไปศึกษาอีกทีนึงนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับ <laughs> ก็มีแค่นี้แหละนะครับ เออ ก็จะมีติดๆขัดๆอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม อ๋อก็ อ่ะ โอเคนะครับ <laughs> เหมือน เหมือน เหมือนบิดบิดไปบิดไปแล้วมันจะแตกยังไม่รู้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับ ฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับ ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า